เอาอีกสักหนึ่งข้อนะคะ อันนี้ 6 หลักคูณกับ 2 หลัก อะไรเราก็ไม่กลัวลูก จะมีกี่หลักเราก็ตั้งไว้เลย 3 2 8 9 2 1 คูณกับ 2 หลักคือถึงหลัก 10 ก็เหมือนเดิมตั้งหลักให้ตรงกัน เอาหลักของตัวตั้งหลักที่อยู่ขวามือ หรือหลักหน่วยไปคูณก่อนใช่ไหมคะ5คูณ1เป็น5 5 2เป็น10ใส่0ทด1 5 9 45บวก1เป็น46ทด4ทำไปเรื่อยๆนะลูก5 8 40บวก4เป็น44ทด4เราก็จะทำไปเรื่อยๆ5 2เป็น10บวก4เป็น14ใส่4ทด1อาจจะเร็วบ้างเพราะคุณครู ถือว่าคุณครูทำมาหลายข้อแล้วนะคะ5 3 15บวก1เป็น16แบบนี้นะคะตัวถัดไปของนักเรียนก็คือ4 4ซึ่งอยู่ในหลัก10ใช่ไหมคะอย่าลืมใส่0ก่อนเพราะตัวเลขจะไปเริ่มที่หลัก10ใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็คูณตัวตั้งข้างบนจากหลักที่อยู่ขวามือหรือหลักหน่วยนะคะ4 1เป็น4นะคะ4 2เป็น8คูณไปเรื่อยๆนะลูก4 9 36ใส่6ทด3แบบนี้นะคะ4 8 32 32บวก3เป็น35ใส่5ทด3นะคะ4 2เป็น8เป็น9เป็น10เป็น11ได้11ทด1นะคะ4 3 12 12บวก1เป็น13นักเรียนสังเกตถ้าตัวคูณมี2หลักเราก็จะได้รวมกันอยู่แค่2หลักใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็เอานำมาบวกกันนะคะนักเรียน5บวก0ได้5ตัวนี้ได้4 8บวก6ได้14ทด1ตัวนี้ได้10 11บวกทด1เป็น11ทด1นะคะ5บวก4เป็น9บวก1เป็น10ทด1 6บวก1บวก1เป็น8นะคะ3บวก1เป็น4การบวกครูจะเร็วหน่อยนักเรียนบวกเลขได้อยู่แล้วนับ1 2 3ใส่นับ1 2 3ใส่นะคะอ้าวคำตอบคือ14ล้านนะคะ801,445นะคะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูตามที่คุณครูแสดงวิธีการคูณให้นักเรียนดูนะคะหากนักเรียนเคยคูณเลข2หลักเลข3หลักเลข1หลักอะไรตามที่นักเรียนเคยเรียนมาการคูณมีสเต็ปการคูณที่เหมือนกันนะคะฝากให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูให้นักเรียนสู้ๆตั้งใจทำงานส่งคุณครูนะคะสวัสดีค่ะ